สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจเออุดรนะจ๊ะช่วงนี้ก็ยังเป็นลองโควิดอยู่ นะครับอ่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวของก็คือ หมวกวิทูลเฮมไม่ใช่ เป็นหมวก General Helm นะครับหรือว่าหมวก Bandit นั่นเองนะครับหมวกนี้ดีไหมสำหรับผมมองว่าใครที่หัดเล่น Knight เนี่ยหรือว่าเป็นคนที่ไม่ชอบ Knight สาย Bandit เอ้ยสายโบอยู่แล้วเนี่ยผมคิดว่าสายเนี้ย มัน work นะครับสำหรับคนที่หัดเล่นนะอ่ะเรามาดู damage ก่อนแล้วกันนะครับอันนี้คือ damage ตอนที่ยังไม่ได้ใส่ หมวกนะ damage จะอยู่ประมาณนี้ดูตรงนี้ดีๆนะครับนะ ฮะ ปุ๊บ เห็นไหม damage หมื่น อยู่ประมาณหมื่น ระยะไกล 12,000 ระยะกลาง อ๋อระยะกลาง 6,000 ระยะใกล้ 11,000 เอ๊ะ แป๊บนึงนะ ผมต้องอย่างนี้สิอย่างนี้ นี่เป็นอย่างนี้ครับระยะ ใกล้ 9,000 ระยะกลาง 12,000 ระยะไกล 11,500 นะฮะ skill มันจะเป็นรูปเป็นแบบมันเหมือน skill มันจะระยะไกลเนี่ยจะแรงสุดนะฮะระยะไกลเนี่ยจะเป็นรูปตัว T ระยะไกลจะโดนแรงที่สุดนะฮะ เพราะฉะนั้นให้เราเดินตรงนี้ยืนห่างๆอย่างนี้ครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมระยะ2ช่อง ตรงนี้ นี่ อย่างนี้เป็นอย่างนี้ครับเนี่ย damage ก็จะแรง ยิ่งไกลยิ่งแรงนะครับ มันจะเป็นรูปตัว T อ่ะ นี่เห็นไหมอันนี้เห็น damage ชัดเจนเลย อันนี้ตอนยังไม่ได้ใส่หมวกนะครับ damage อยู่ประมาณ 11,000 11,000 11,000 12,000 แล้วก็ระยะใกล้ 10,000 นะถือว่าแรงมากเลยนะเนี่ย นะฮะ โอเคต่อไปเรามาดูหมวกตอนใส่หมวกแล้วว่า damage ขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ ตอนใส่หมวก damage ขึ้นมาแบบเพิ่มข้างทู นะฮะ <coughs> ตอนใส่หมวกเนี่ย damage จะอยู่ประมาณ 14,000 7,000 แล้วก็ 14,000 นะครับโอ้ damage เยอะมากโอเคเดี๋ยวต่อไปนี้จะเป็นการไปใช้ใน map ให้ดูนะครับว่าใช้ได้เยอะไหมนะครับแบบที่จะไปในวันนี้นะครับก็จะมี เฮ้ยไม่ดีกว่า
Artlist.io. Music licensing reimagined. Artlist.io. Music licensing reimagined. Artlist.io. Artlist.io. Music licensing reimagined. Artlist.io.
Music licensing reimagined. Artlist.io. Artlist.io. Music licensing reimagined. Artlist.io. Music licensing reimagined.